สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ได้เวลาแล้วพระเอกของงาน ทาแป้งแต่งตัวแล้วพี่น้องครับ ยังเหลือแต่เขียนคิ้วหรือบ่ต้องเขียน แสดงท่านี่เล่นวะ ได้เวลาแล้ว
เขียนปากเขียนคิ้วครับผม
เออ ผู้จัดการธนาคารบ่ได้เนี่ย แฝงตัวมา หลบมุมมา
หัวหน้ารปภ.
เฮ็ดงานอิหยังก่อน เฮ็ดงานอิสระ อิสระซะที่เขากำหนดเวลาครับ มื้ออยู่ชุมพวงก็ไล่ขาตั้งเวทีพี่น้องเอ้ย
อิสระครับ อิสระ ตั้งบ่ทันเขาหายแล้ว
หายแล้ว อยู่ชุมพวงจักมันหยัง รถบ่ทันได้จอด บ่ทันรู้เรื่องหยังเลยบ่ แต่ซุมื้องานจังซี่ก็ยังว่าได้เตรียมตัวตั้งหลักอยู่
กำลังสิกินน้ำ
เออ แม่ว่าติ หัวใจหักป๊าบโลดติ
แต่ว่าก็เฮ็ดคือเก่า
มันเฮ็ดจั่งใด คันบ่เฮ็ดเฮาก็บ่มีหม่องอยู่ มันมีเหตุจำเป็น
มันเป็นหน้าที่
คันมันบ่จำเป็นอีหลีข้อยก็บ่กวนหมู่เจ้าเด้
เฮ็ดแล้วก็ตื่นเช้ามาก็
เออ สำบายเด้บัดทีนี้ คือเห็นได้ยินข่าวว่าเอิ้นกันตั้งแต่ 6 โมงเช้าพุ่นวานนี่ ตั้ง
ตื่นไปล้างถ้วยได้ตี 5 ครึ่ง
เออ คันได้นอนเต็มที่บัดเอาอีกอย่างหนึ่งแต่บัดนี้บ่จักกัน เวลาพักผ่อนมันร่างกาย
มันแปลกตัว
เออ คันมื้อใดเฮ็ดงานเมื่อย
มื้อเฮาเฮ็ดงานมันอยากนอน
เออ คันมื้อบ่มีงานบัด
บ่
มีแต่อยากลุกเด้อบัด
ตื่นแต่ตี 4 ตี 5 ความเป็นหยัง ตื่นแต่ตี 4 ตี 5 ก็ลง
เอา
ใส่อัน
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
นะ เออ นี่เนี่ย ถ้าหากว่าพระองค์ไม่
เวลาบ่ายโมง 15 นาที
เวลากำลังงาม
เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำบุญร่วมกับในหลวงนะ เพราะฉะนั้นนะครับ รักในหลวงร่วมกันสร้างแผ่นดินนะ แผ่นดินในวิสงครามเสมาเนี่ย ในพื้นที่ขอบกำแพงโบสถ์นี่นะ เป็นที่ของพระราชา
มีงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับ วัดโสมแก้งครับ
เราไปนั่งยองๆ เราไปปิดทองที่ของพระราชา
ตำบลเสมา
เพราะฉะนั้นเราก็อย่าลืม อย่าเสีย อย่าลืมว่าตรงนั้นมันมี
สูงเนิน
นะ เราบูชา
โคราชบ้านเอง
เราไปนั่งยองๆ ปิดทองของที่ของตัวเอง กับแม่จ๋าทางด้านนู้นเลยนะ
คณะกรรมการวัดว่าเพิ่น
ขออนุโมทนาสาธุโขนะแม่นะ จ้ะ ขอให้แม่เรียนหนังสือเก่งๆ นะจ๊ะเด้อ สาธุ เนาะ ว่าเอ๊ะ ทำไม
แม่อยู่ด้านหลังก็ถือว่ามันกว้างกว้าง
ไม่ได้ว่าพ่อมหาชัยบอกว่า เออ อนิจจังสังขารว่าไม่เที่ยง ว่าอย่างนั้น เราเรื่องธรรมะ เรื่องสังขารนะ ให้แม่ได้ศึกษาเล่าเรียนนะ ในเรื่องสังขาร ว่าสัพเพสังขาราอนิจจา สังขาร ผมได้ไปใกล้ๆคุณพ่อมหาชัยไปพูดธรรมะ มันก็ดีอย่างนี้การได้ฟังธรรมะมันก็ดีอย่างนี้เนาะเขาบอกว่าฟังธรรมะแล้วจะไม่โง่
ไปได้ไหมนะสามมาใส่ดีเด้อ
โง่รักแท้ดูแลไม่ได้
ฮะ
เขาเกี่ยวมาดังไฟ
<laughs> โอ้ยไม่บักอย่างดีอย่างงามมาดังไฟยังไง ไม่น่าสาม บอลเขามาไว้แต่เป็นอาวุธมือแรงติบ่เด้อ
ระวังนะ9 วัน 9 คืนเลยนะ
ต้องหอมแบกมาอย่างดีมั้งล่ะ
รักแท้ในชีวิต
โอ้มือแรงอยู่นี่เลยติ
เพราะฉะนั้น
คือได้มอง สิงสถิตดีแต่ว่า บอกกันอยู่กับพ่อมานี่
หยุด กับพวงมันผู้เบา
โอ้คือได้มองอยู่ดีแท้ คือได้อยู่มองดีแท้
เพราะฉะนั้นนี่ก็มีอรรถรสหลายๆมากมาย
ฮะ
ก่อนนะ
อะไร
ทีมงานของ เจ้าหน้าที่
โอ้ หมักละมุดขอบคุณค่ะไปไว้หน้ารถกะสิเจ้าเพื่ออะไรกินกันได้
หรือว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานคุ้มครอง
เอาไว้นี่โดนบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวผู้บ่าวสิมาญาติเอาหมดเขาสิ
สำนักงานขนส่งคุ้มครองลูกค้า
<laughs> เอานอนพักผ่อน
ได้มา
บายๆค่อยๆจัง
กับพ่อแม่พี่น้องได้รับรู้ในการทิศทางออกบอกทางบุญนะไม่ว่าจะเป็นพ่อมหาชัยคนไทยบ้าน
ลุกมาเต้น
หรือว่าคุณพ่ออัศวินเวียงทองมหาแมวน้อยไม่ถึงร้อยวิวนะซึ่งตัวผมเองก็เป็นศิลปินของค่ายเพลงเพิ่มพูนเรคคอร์ดนะในผลงานเพลงคำแก้วภาวนาหรือว่าบารมีกูใหญ่ นะซึ่งผมแต่งเองร้องเองนะตอนนี้ยังไม่ดัง นะเพราะว่ายังไม่มีสตังค์ซื้อให้คนกดไลค์กดแชร์ นะ และเพราะฉะนั้นก็วันนี้ได้มีโอกาสทีมงานของเรามาร่วมด้วยช่วยกันคนก็ทำบุญทยอยทยอยทำไปเรื่อยๆนะ
ที่เฉลียวว่าเวลากำลังงามเลย
ทำไปเรื่อยๆเราก็ไม่เหนื่อยไม่เมื่อย
บ่ายโมงกับอีก 15 นาที16นาที
ทำไปเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราไม่ กรรมการก็ไม่เหนื่อย
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว
วันนี้กรรมการก็มามากมายหลายหมู่บ้านทั้งคนเฒ่าคนแก่
4 นาทีครับ ผ่านมาแล้ว 4 นาที
คุณพ่อคุณแม่
ในการลงเหล็กลงของ
เดินมาอุ้มกระตาหมากมาเต็ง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 โอ้
วันนี้ชุดทำงาน 15 คน 15 กำลัง
คนเฒ่าก็ยังไม่ออก
เดี๋ยวผู้เฒ่าเพิ่นก็สิแบ่งกันไปครับ
นะ ลูกหลานโกโถมันจะพูดหยอกมันจะพูดจะตา
คนละส่วนคนละฝ่ายเด้ ผู้เฒ่าก็จะได้เหล็ก ลงทางนี้
นะ มาชวนแม่แวะไปซื้อบูชา ที่ บ้าง นะไหนจะร่วมสร้างที่นู่นที่นี่ หรือว่าจะมาร่วมสร้างบูชาดอกไม้มาลาบุษามาลัยโกศลที่ออกไปก็เพื่อที่จะร่วมกันสร้างพ่อแม่พี่น้องในร่วมกัน
อุ้ย มาเป็นตาย้านแท้ อุ้ย
นะ เพราะว่าเป็นปัจจัยแรกที่พ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนถามว่าพุทธมามกะเมื่อเข้ามาวัดแล้วมาทำอะไร นะเข้ามาวัดแล้วเขาไม่มาละหมาด
ตัดต้นไม้ใหญ่ออกก็
นะเขามาไหว้พระ เขามาไหว้พระเข้ามาวัดเขาไม่ละหมาดหรอก มาถึงก็ทำยังไงล่ะถึงจะได้ ก็มาบูชามาลิมาลาบุษามาลัย ธูปเทียนดอกไม้กันซะก่อน
ติดหม้อแปลงนำพี่น้องครับดีแต่ว่ามันระยะห่างครับ
นะ นี่แหละคือลำดับแรกนะของการเข้าวัด เข้าวัดก็เพื่อสร้าง
หม้อแปลงใหญ่ด้วย
คนให้เป็นมนุษย์เทโวหรือว่าเป็นเทพพระบุตรเทพธิดาในร่างมนุษย์คือการยกใจของเราสูงให้
ยับบีบไปสุดแล้วพี่น้องเนาะ ทางแบงค์เพิ่นว่า เวทีนี่มาตั้งก่อนว่ามันเบียดว่าซั่น
พระรัตนตรัยนี่แหละก็คือการบูชาด้วยเครื่องอามิส
เอ้าบ่เป็นหยังดอกซั่นดอกมันยับไปได้ก็บ่เกินเมตร 2เมตรดอก
นะครับเนาะบูชา20 บาท 40 บาท นะตามกำลังศรัทธามากน้อยไม่ว่าศรัทธาทำบุญนะยถาสมบูรณ์ยถาพลังนิโมทนาสาธุโขเจ้าค่ะเนาะ
พยายามให้มันชิดหลายที่สุดครับพี่น้องเพื่อให้ หม้องเหลือคนเบิ่งได้หลายๆให้มันได้เต็มๆ ทางนี้เขาเจ้าเป็น
หนึ่ง
เศรษฐกิจดีดีจ้ะป่า
บาท 100 ตารางวาขอโมทนาสาธุโขตีกองให้ดังๆให้เมือง
อ้อย ป่ามัน ส่วนหลายสิเป็นป่ามันครับทางนี้โรงงานมันสำปะหลัง
กันได้ชื่นชมรักวงกันได้โมทนาสาธุเจ้าค่ะ
โรงงานอ้อย เดี๋ยวสูงเนินแล้วก็โรงงานหลายนำครับ
ใครมีขอถูกรางวัลที่สองนะรางวัลที่หนึ่งโคศกขอจ้ะ เนาะ รวยแล้วจะอยู่ยากไม่น้อยถูกบ่อยๆนี่แหละนะมันเป็นของอร่อยของมนุษย์แหละนะเพราะว่าชีวิตเนี่ยของมนุษย์เราเนี่ย นะมันต้องอาศัยทรัพย์นะอาศัยทรัพย์ภายนอกเมื่อมีทรัพย์ภายนอกผลเกิดมาจากอริยทรัพย์ภายในที่เราสร้างบุญเอาไว้แต่ชาติปางก่อน เหมือนองค์พระเวสสันดร
ยืนหน่อยกำลังเชียร์หลายๆได้พี่น้องเด้อครับบัตรราคา120 บาทหน้างานนะครับหรือมีบัตรแข็งก็ 200 บาทดูได้ทั้ง 9 วันเลย
เรากราบคนอื่นเนี่ยกราบเป็นหมื่นเป็นแสน
นะครับมีวงดนตรีมี
นะ เรากราบคนอื่นกราบเป็นหมื่นเป็นแสนแม้ว่าวันนี้นะเราเสียสละทรัพย์ไม่แพงเรามาไหว้พระศาสดา
หมอลำ2 คณะบ่ ตีหมอลำ 2 คณะ ที่มันก็หน่อยก็จำกัดคือว่าแล้วถ้ามันยาวฮอดพู้นฮอดที่แปลงพุ่น
นะ พระศาสดาที่เป็นผู้ตรัสรู้ ธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มันก็สิกว้างอยู่ครับแต่ว่าทางพุ่นเพิ่นเป็นที่อีกแปลงหนึ่งว่าซั่นไทบ้านเพิ่นก็บ่อยาก
ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้เรียกว่าพระ
ยากกันแต่ว่าไทบ้านอีหลีเพิ่นก็ว่าเว้ากันบ่ยากเลยมีบ้านอยู่หันหลังเดียวนี่
เข้ามาบอก
สิพอเที่ยวไปเที่ยวมาเปิดให้กันได้อยู่ดอกก็สิบ่ได้เที่ยวหมดมื้อหมดคืนดอกที่ผู้บ้านก็ได้เนาะ
ที่คิดว่าตัวเองนี่ใหญ่โตยิ่งใหญ่มากเลยนะ
เอา คลิปนี้ไปซะมีสักก่อนพี่น้องเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปว่าเวทีเราจะ
ที่สามารถมีความรู้
ความคืบหน้าไปในเดเมติงสิมาอย่างยาง
นะพระองค์
พาพี่พาน้องเบิ่งกับบรรยากาศ
เลยทรงแปลงกายของพระองค์นั้นประทาน
ทีมงานเราลงแล้ว ดึงให้ดียึดให้ดีเท่านั้นครับเมื่อคืนล้มมา เมื่อคืนล้มหลอนมาแม่ล้มหลอนหมุนกันเนี่ย เมื่อคืนล้มหลอนมาหมุนอีกต่างหากเลย
เกินเนี่ย
เออ วื้อมาแล้ว
มัดดีอยู่
หมุน สอดหน้าสอดหลังเมื่อคืนนี่
อ้อมไปอยู่
เออ มื้อนี้เขาก็ดึง
ยางเดี๋ยวลงเพราะว่าเชือกมันบ่ได้หน่อยเนาะ
เออ
เชือกแค่20
นั่นแล้วดึงซอยกันว้ายเลี้ยวขึ้นตั้งแต่เทิงฟ้าแล้วตัวคือหมุนมันหมุนแม่ มันมาบ่เลือกทิศเลือกทาง
ย่าเดินทั้งหลังเนี่ยจะเห็นว่าก่อน
เออ เอาคลิปนี้ไว้สมีสักก้อยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง